มาอยู่กับ KinMooTrader นะครับมาดูกันที่ TIA นะครับที่ time frame สี่ชั่วโมงช่วงที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ราคาอยู่ใต้เส้นแต่ยังอยู่บนเหนือเส้นเงาอยู่นะครับมีการ sideway มีการไล่ราคาลงมานะครับช่วงที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีสัญญาณสีเขียวมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราจะเข้าเราก็ควรจะให้เส้นกราฟด้านล่างนะครับเส้นฟ้าน้ำเงินนะครับเส้นคู่เนี่ยมาชนด้านล่างนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งจุดที่เข้าแต่ครับที่ผมบอกว่าให้ ดี ซี เอ นะครับเวลาเข้าก็คือว่ามันจะมีย่อย่อในย่อนะครับเราคิดว่าราคาจุดนั้นต่ำแล้วนะครับยังมีจุดที่ต่ำกว่าอีกนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับช่วงห้าทุ่มยี่สิบสี่ช่วงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยราคาก็ต่ำกว่าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อีกนะครับก็สามารถเข้าได้ทั้งสองไม้เลยแล้วราคามีการไหลขึ้นไปนะครับจนมาชนเส้นใหญ่ของเรานะครับซึ่งกราฟด้านล่างก็ยังไม่ได้ชนเพดานนะครับแต่ถ้าขายเราก็มีกำไรนิดหน่อยนะครับแต่สูตรก็คือขายเหนือเส้นทุกเส้นนะครับสูตรของเทคนิคของเรานะครับอันนี้ยังอยู่ใต้เส้นใหญ่ที่เป็นสีแดงอยู่ก็ถ้ารอได้ก็รอนะครับแล้วก็มีการลงมานะครับ test ที่เส้นเล็กนะครับแล้วก็ test ขึ้นทะลุคราวนี้นะครับทะลุเส้นใหญ่ขึ้นไปนะครับทะลุแท่งเทียนเงาขึ้นไปนะครับมีการ sideway จนมาวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า เราสามารถรอมาขายที่กราฟฟ้าน้ำฟ้าขาวเนี่ยมาขึ้นมาชนเพดานได้นะครับอาจจะไป สิบแปดถึงสิบเก้า เหรียญก็เป็นไปได้นะครับวันนี้สมมติเราขายที่วันนี้แล้วกันนะครับเราขายที่วันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงบ่ายสามนะครับเรามาดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับอันนี้เฉลี่ยสองไม้นะครับเอาตรงกลางๆตกอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เวลา หก วันนะครับ KinMooTrader ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ